ที่พาเพื่อนๆมาดูโซนตรงนี้ จะบอกเล่าถึงเรื่องอะไรครับ เพื่อนๆครับ ที่ผมเคยพูดให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับปัญหาเรื่องดินเปรี้ยว ที่มันสะสมเพราะอะไรเพราะน้ำมันท่วมมันขังอยู่เป็นเวลานานๆ พอมันขังอยู่เป็นเวลานานๆดินมันได้รับออกซิเจนต่ำมันประจวบเหมาะกับจังหวะที่ผมต้องทำนาไล่น้ำตามน้ำพอน้ำลดก็ทำนาเลย ดินก็เลยไม่ได้พักตัว ก็เลยทำให้ดินได้รับออกซิเจนที่ต่ำ แล้วพอหว่านข้าวไปเพื่อนๆมัน เลือกที่จะกินปุ๋ยเลือกที่จะเขียวเฉพาะสวน เอาผมยกตัวอย่างนะเนี่ยไอโซนตรงที่เพื่อนๆเห็นตรงเนี้ยที่มันกลับมาเขียวปกติได้ตรงนี้นะ แต่ก่อนนี่แดงนะครับแดงเหลืองเลย แล้วก็นู่นมันไปเลือกเขียวเอานู่นริมคะนานู่นนู่นนู่นริมด้านนู้นนะนู่น ไปเขียวตรงนู้น จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆทุกครั้งเลยใน ปีในฤดูที่น้ำลดช่วงน้ำท่วมข้าวผม มันจะเป็นแบบนี้ทุกเที่ยวเลย แล้ว ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกที่เจอปัญหานี้ผมถึงเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้ทุกคนดูนะครับ แล้ว เดี๋ยวผมไม่รู้ผมจะทนได้มากน้อยแค่ไหนนะเพื่อนๆนะผมจะพาเพื่อนๆลงไปดูในนาเลยในพื้นนานะว่า มันเป็นยังไงเนาะ พื้นนาผมตอนนี้ มันก็พอมีน้ำอยู่บ้างครับแต่ก็ไม่เยอะนะ นี่คือภาพรวมของต้นข้าวนะครับที่ฟื้นละ นะฟื้น ฟื้นจาก สภาพดินเปรี้ยวนะครับดินเป็นกรด นะฟื้นละ แล้วก็ ภาพรวมของใบข้าวต้นข้าวก็จะมาทรงนี้ครับก็จะเหมือนกันหมดเลย นะ แล้วก็ มีอยู่อย่างหนึ่งครับเพื่อนๆที่ ที่อยากให้เพื่อนๆดู เห็น ไอ้ ยิบซ้ำปั้นเม็ดผมไหมครับ ใส่ไปตั้งนานแล้วเพื่อนๆยังอยู่ในสภาพนี้อยู่เลยเนี่ย มันไม่ได้ มันไม่ได้ละลายง่ายครับ นะ แต่ได้ผลจริงครับเพื่อนๆยิบซ้ำ มันช่วยได้ทั้งเรื่องของ ดินเปรี้ยวแล้วก็ช่วยได้ในเรื่องของ ทำให้โครงสร้างดินมันมันหลวมมันมันแตกตัวมันคลายตัว อันนี้ผมการันตีได้เลยครับเพื่อนๆว่าช่วยได้จริง และมันมีประสิทธิภาพจริงครับ จากการยืนยันภาพเนี้ย คงจะบอกให้เพื่อนๆรู้ได้ว่า ทรงใบข้าวแบบนี้ตอบสนองต่อสารอาหาร ประมาณอย่างเงี้ย มันคือการแก้ปัญหาที่ถูกจุดหรือเปล่านะครับ แต่ ไอการแก้ปัญหาแบบนี้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ยั่งยืน ถ้าคุณมีเวลามากพอก็ผมนะ ผมแนะนำว่าการเติมอินทรีย์วัตถุกับการเติมพวก โดโลไมต์อ่ะ ควบคู่กันไปอ่ะเพื่อนๆมันจะดีมันจะดีแล้วมันจะทำให้โครงสร้างดินดีแล้วก็จะทำให้สภาพต้นข้าวมันออกมาดีแบบผมเนี่ย วันนี้ผมรีวิวเรื่อง เรื่องการใส่ยิปซัมปรับโครงสร้างดินในสภาพที่ต้นข้าวมันไม่รับสารอาหาร ใส่ปุ๋ยไปแล้วมันมีอาการแกนเหลืองแดงนะครับ วันนี้ผมแก้ให้คุณเห็นแล้วว่าแปลงนาของผมที่มันเคยมีปัญหาแกนแดงตรงเนี้ย มันหายไปละแล้วมันก็กลับมาเขียวเหมือนกับทุกโซนเลย ครับปัญหาเดิมก็จะไม่มี นี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เอามาฝากทุกคนในคลิปวิดีโอนี้ครับ